บีบหัวใจ แฟนคลับนนท์ ธนนท์ถูกเด็ก 14 ในห้างยิงเข้าศีรษะ 2 นัด จากกรณีนักร้องหนุ่มนนท์ ธนนท์รีโพสต์ข้อความจากแฟนคลับ ตามหาคนหายจากเหตุการณ์ในห้างพารากอนกลางกรุง เมื่อวันที่ 3 ตุลาคม อัปเดต หลังตามหาพี่สาว ด่วน ประกาศตามหาคนหาย รบกวนค่ะ ใครไปพารากอน เจอผู้หญิงในรูปแจ้งหน่อยได้ไหมคะ พอดีติดต่อพี่สาวไม่ได้เลย พี่สาวทำงานอยู่ที่สยาม หาพี่สาวไม่เจอค่ะ ก่อนจะพบว่าจะหญิงสาวคนดังกล่าวแล้วโดนยิงที่ศีรษะอยู่โรงพยาบาลนั้น ล่าสุด นนท์ ธนนท์ได้เคลื่อนไหวผ่านทวิตเตอร์โพสต์รูปหัวใจสีขาว โดยแฟนๆเข้ามารีทวีตและคอมเมนต์หัวใจสีขาวรัวๆ โดยมีคอมเมนต์ด้วยว่าขอบคุณนนท์ที่เป็นกำลังใจให้หนิงและครอบครัว และอยู่ฮิวใจไปด้วยกันนะ ขณะที่ทีมข่าวช่อง 8 ได้โทรศัพท์ไปพูดคุยกับพี่ชายของหนิง นางสาวเพ็ญพิวรรณหนึ่งในผู้บาดเจ็บ เผยอาการน้องสาวว่า ตอนนี้อาการของน้องสาวตัวเองยังคงโคม่าอยู่ ซึ่งแพทย์อยู่ระหว่างรักษาตามอาการ โดยก่อนจะเกิดเหตุนั้น น้องสาวตัวเองได้ทำงานแถวแถวที่เกิดเหตุ ช่วงพักเบรก น้องสาวตัวเองกำลังไปทานข้าว และหลังจากทานข้าวเสร็จ น้องสาวได้เข้าห้องน้ำต่อ ซึ่งระหว่างที่ออกจากห้องน้ำมา ก็ได้มาเจอกับผู้ก่อเหตุจึงถูกผู้ก่อเหตุจ่อยิง 4 นัด กระสุนเข้าศีรษะ 2 นัด เข้าลำตัว 2 นัด สำหรับน้องสาวตัวเอง เป็นแฟนคลับของนนท์ ธนนท์ที่ผ่านมาก็จะตามไปดูคอนเสิร์ตของนนท์ ธนนท์ทุกที่ ซึ่งตัวเองก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งให้น้องสาว ส่วนเรื่องคดีก็ว่ากันไปตามกฎหมาย ทั้งนี้ล่าสุดมีภาพเหมือนหนิง แฟนคลับนนท์ก็เพิ่งไปดูคอนเสิร์ตนนท์ที่จัดขึ้นวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา ก่อนเกิดเหตุสลดกลางห้างคือคอนเสิร์ต Mitsubishi Electric Mr. Slim Present นนท์ EP 2 So Serious จริงๆ จังๆคอนเสิร์ตที่จัดเต็มทั้ง 2 วัน เมื่อวันเสาร์ที่ 30 กันยายน และวันอาทิตย์ 1 ตุลาคม ณ Impact Arena เมืองทองธานีด้วย โดยผู้ใช้ทวิตเตอร์หลายคนต่างเข้ามาให้กำลังใจและให้ข้อมูลสุดสะเทือนใจ เป็นภาพขณะหนิงไปดูคอนเสิร์ตด้วยใบหน้ายิ้มมีความสุข อาทิ พี่เขายังมีความสุขกับการไปดูคอนเสิร์ต กินอาหารอร่อยๆ ได้ฟังเพลงใหม่ของศิลปินคนโปรดอย่างนนท์ ธนนท์อะ ควรได้ใช้ชีวิตอย่างที่อยากใช้ รอยยิ้มของเขาตอนไปดูคอนเสิร์ต เขาโคตรมีความสุข ขอให้ตื่นขึ้นมาอย่างปลอดภัย และไปดูคอนเสิร์ตอีกนะคะ ส่วนคนยิงควรไปตายค่ะ ยิ่งเห็นว่าเขาเพิ่งไปหาพี่นนท์มาที่เป็นความสุขของเขา ใจเรามันแบบช็อกมากโดนยิงที่หัวขอให้ปลอดภัยนะคะ พระคุ้มครอง คนที่โดนยิงที่เป็นเมนนนทนนท์เขาเป็นอากาเซ่ด้วยอะ ขอให้ปลอดภัยนะคะ ขอให้แม่ปลอดภัย กลับมารักและเป็นกำลังใจเชียร์ก็เซเว่นด้วยกัน แม่เคยไลฟ์บอกว่า ตอนที่เคยผ่าตัดใหญ่ที่เกือบเอาชีวิตไม่รอด เอารูปก็เซเว่นนนทนนท์ไว้ใต้หมอน และพอฟื้นขึ้นมาเอารูปสองใบนั้นมากอด ครั้งนี้ต้องฟื้นขึ้นมาเพื่อมาดูความสำเร็จของกัดด้วยกัน ต้องกลับมาอย่ายอมแพ้ รีบตื่นมาหาพี่นนท์นะ เป็นต้น